สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง This is Pookie อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามเนาะ ซึ่งคำถามเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ได้ตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้างเนาะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะทุกคน ซึ่งคำถามและก็ คำตอบเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับช่วงช่วงนี้แหละ ด้วยความที่หลังจากที่ตอนนี้เนาะออสเตรเลียก็ได้เปิดประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยทั้ง Working and Holiday Visa แล้วก็วีซ่านักเรียนเนี่ยเข้ามากันเยอะ เรียกได้ว่าเยอะมากที่สำคัญ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเนาะมาทุกประเทศทั่วโลกนะคะ ที่อยากจะมาออสเตรเลียเนาะ โอเค ก็มีคำถามนะคะ แบบอย่างบางคนเนาะเพราะว่าปุ๊กเนี่ยได้ทิ้ง ไลน์ แอดเอาไว้ในคลิป YouTube เนาะก็เลยมีคนแอดไลน์มาเยอะมากนะคะ แล้วก็ถือว่าเราก็ได้แชร์ประสบการณ์ที่เรามีเนาะให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ สงสัยหรืออะไรอะปุ๊กก็ต้องขอออกตัวก่อนตอนนี้ว่า อันไหนที่ปุ๊กตอบได้เนี่ยปุ๊กก็ยินดีที่จะช่วยแต่อันไหนปุ๊กไม่รู้ปุ๊กก็ต้องบอกว่าไม่รู้นะคะ ทุกคนอันนี้ โอเค เริ่มแรกเลยก็คือเขาถามว่า พอดีว่ากำลังจะมาซิดนีย์เนาะแล้วก็เลือกแนะนำเรื่องการหาบ้านหางานหน่อยค่ะ หาบ้านเนาะตอนนี้ อย่างที่ทุกๆคนรู้กันว่าราคาบ้านเนี่ยมันก็ อาจจะสูง แต่อันนี้คือสูงใน rate ที่ค่าแรงเนี่ยมันปรับขึ้นมาแล้วนะทุกคน ก็คือจากแต่ก่อนอาจจะ สิบเก้า ตอนนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด ต่อชั่วโมงคือขั้นต่ำ แล้วก็ค่าบ้านมันก็ปรับขึ้นตามภาวะเงินเฟ้ออะไรใดๆก็แล้วแต่แต่ถือว่ามันขึ้นจากที่แต่ก่อนสมมุติเอา net net ราคาแบบรวมๆเราอาจจะจ่ายคนละประมาณ สองร้อย ถ้าเทียบหารบ้านแชร์ ตอนนี้อาจจะขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อย ต่อคน ซึ่งราคานี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสบาย ความสะดวกของเราด้วย แล้วก็กำลังในการจ่าย คือถ้าเรา happy ที่จะอยู่ โดยที่แบบเออเรามีกำลังจ่ายแล้ว มันก็ต้องแพงอยู่แล้วประมาณ สามร้อย แต่ถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเออไม่เป็นไรอยู่แชร์ หรืออยากอยู่อยู่ save แบบประหยัดค่าใช้จ่ายก่อนอะไรอย่างนี้ มันก็จะตกประมาณคนละ สองร้อย หรือ สองร้อยห้าสิบ ก็นั่นแหละทุกคน อันนั้นก็คือเป็นราคาค่าบ้านที่ทุกคนคำนวณมาแล้วมันจะประมาณนี้ มันคือค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่าย ซึ่งตอนนี้จะไปหาบ้านได้ในไหนบ้าง เราก็คือสามารถหาบ้าน ถ้าเราอยากมีเพื่อนบ้านเป็นคนไทยเนาะ ก็เหมือนเดิมบ้านคนไทยในซิดนีย์ หรือว่าคนไทยในซิดนีย์ หรือว่าจะเป็นเพจซิดนีย์ไทย ต่อไป เรื่องงานแหละ เป็นยังไงบ้าง เรื่องงานตอนนี้ทุกคนก็อยากจะบอกว่า คืองานมันก็มีเยอะนั่นแหละ เพียงแต่ว่าบางทีอะ skill ที่ ที่เราขาดอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราหางานยาก เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ทุกคนที่มาก็มาเรียนภาษาเนาะ เท่ากับว่าสิ่งที่เราขาดนั่นก็คือ skill ภาษาอังกฤษที่เรายังไม่มี เราก็เลยมาเรียนเพื่อฝึกฝน เพราะฉะนั้นอย่างตอนแรกเลยถ้าเราจะคาดหวังงานแบบ มาปุ๊บอยากได้งานแบบงานที่ดีรายได้สูงๆเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เรากดดันแล้วก็ท้อไปก่อน แต่อย่าลืมว่าถ้าเราเออโอเคทำใจยอมรับแล้วก็ตั้งใจเรียนภาษาแล้วก็พัฒนาภาษาอังกฤษให้มันดีขึ้น เวลาเราไปสมัครงานอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราก็กล้าพูดว่าเอ้ยเรามี skill ภาษาอังกฤษที่ดีขึ้น ตอนที่เราอ่ะยังไม่ได้ภาษาอังกฤษเราก็อาจจะยัง เออไม่มั่นใจเนาะแล้วก็เรียนรู้ฝึกประสบการณ์อาจจะต้องอดทนอ่ะทุกคนหนักเอาเบาสู้อันเนี้ยสำคัญมาก คือเราอาจจะไม่ชอบงานที่ทำหรอกเพราะว่างานที่ทำส่วนใหญ่มันจะเป็นงานเหมือนงานแรงงานเราต้องใช้แรงมากกว่าใช้ความรู้ที่เราเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่เราได้แน่ๆเลยก็คือประสบการณ์ที่เราอาจจะหาไม่ได้จากที่ไทยนะทุกคนค่าแรงมันอาจจะน้อยแต่ว่าสิ่งเราก็ฝึกฝนเอาประสบการณ์ก่อนพอเราเริ่มพูดภาษาอังกฤษได้ งานมันก็จะเข้ามาเองแล้วก็ไปลองสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยโอกาสมันก็ตาม skill ที่เรามีนะทุกคนประมาณนั้นเลย ทีนี้น้องเขาก็ถามว่าแบบเอออย่างงานร้านอาหารอะไรพวกเนี้ยค่ะ ต้องมี skill พิเศษไหม skill พิเศษก็คืออดทน อดทนสำคัญมากอดทนก้มหน้าก้มตาทำไปก่อน แต่เพราะเราไม่ได้คิดว่าเออเราจะทำอาชีพเนี้ยไปจนแบบห้าปีสิบปีไม่ใช่เราแค่มาทำเอาประสบการณ์ พัฒนาตัวเอง แล้วเดี๋ยวเราก็พอเราเริ่มแบบเออเริ่มอยู่ตัวเริ่มปรับตัวได้แล้วก็ค่อยหางานไปเรื่อยๆมันไม่ใช่ว่าเอ้ยมาถึงบินมาถึงปุ๊บโอ้โหได้งานดีเลย มันก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้น คือมันก็คงจะมีคนที่เขาโชคดี แต่ว่าถ้าเรายังไม่ได้ไปถึงจุดนั้น เราก็ต้องแบบโอเค เออเข้าใจยอมรับแล้วก็พัฒนาปรับปรุงตัวเอง จนวันหนึ่งอ่ะปุ๊กเชื่อว่าทุกคนจะได้งานที่เราชอบอย่างแน่นอน แล้วก็จ่ายดีด้วย เราก็จะเริ่มจะเข้าใจว่าอ๋อชีวิตดีๆมันเป็นยังไงนะจ๊ะ เออ ต่อไปคำถามอะไรอีกอ้อทีนี้ ด้วยความที่อย่างบางคนเนาะก็ทักมาถามว่าเออพี่ครับพี่ครับช่วงนี้ Uber เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเออคือรู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยมั่นคง ทุกคนก็เลยหันมาหา Uber กันว่าแล้ว Uber เป็นยังไงบ้างครับแบบรายได้มันเป็นยังไง คือถามว่ารายได้มันเป็นยังไง อาจจะไม่ได้ดีเท่าช่วงอะช่วงโควิด เพราะว่าทุกคนอะก็มาทำ Uber กันหมด แต่อย่างน้อยมันก็ยังทำให้เราแบบ ไม่ต้อง train งาน ไม่ต้องไป train งาน แล้วก็คือแบบ คือเราสมัครแล้วเราก็ไปวิ่ง อย่างน้อยได้ออเดอร์ห้าดอลสิบดอลอย่างน้อยมันก็คือเงินอะทุกคนไม่ใช่แบบว่าเออมานั่งรอ shift ทำงานหรือว่าสมัครงานไม่มีงาน อย่างน้อย Uber ก็เป็นอีกทางรอด คือบางคนอาจจะไม่ได้เลือกไม่ได้อยากทำอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายมันก็อาจจะเป็นอีกทางรอดหนึ่งที่จะทำให้เราพอมีเงินมาจ่ายค่าบ้านหรือว่าค่ากินอยู่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ดูหมิ่นเงินน้อยอะไรประมาณเนี้ยโอเคถ้า แล้วก็มีคนถามว่า เออสำหรับ Uber เนี่ยนะครับเรามีจักรยานให้เช่าไหมก็คือ มี contract นะคะสำหรับใครที่อยากเช่าจักรยานเนี่ยก็ทักมาได้เดี๋ยวปุ๊กจะส่ง contract ของพี่ที่เขาให้เช่าจักรยานเนี่ยเพราะว่า week หนึ่งประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เหรียญต่อหนึ่ง week แล้วก็ไปลองเช่าเช่าขับดูก่อนว่าเออเราได้เงินเนี่ยมันคุ้มไหมเช่าหกสิบปั่นวันหนึ่งได้เท่าไหร่ปั่นกี่วันหักแล้วยังเหลือกำไรอยู่ไหมเพราะว่าอย่างปุ๊กก็เข้าใจเนาะบางคนมาอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะชอบไหมปั่นไปจะได้เงินหรือเปล่าจะให้ไปซื้อจักรยานแบบพันสองพันเลยมันก็อาจจะไม่คุ้มอะไรอย่างนี้เนาะนั่นแหละ โอเคข้อต่อไปนะทุกคนนั่นแหละทุกคนสำหรับตัวปุ๊กเองก็ต้องขอบคุณ เอ่อ อย่างน้อยที่เราได้สมัคร Uber ไว้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังจะช่วยเราในช่วงที่แบบเพราะว่า shift ทำงานที่เนี่ยเราเป็นวีซ่านักเรียนเนาะมันไม่ได้แบบว่าเป็น shift full time ที่แบบได้ห้าวันเต็มอะไรแบบนี้มันไม่ใช่เพราะฉะนั้น Uber อ่ะมันก็เป็นเหมือนอีก รายได้อีกหนึ่งช่องทางละกันสำหรับวันไหนที่เราไม่มีงานหรือวันไหนที่ ที่เราถูกลด shift หรือว่าเราวันหยุดแล้วเราอยากจะหารายได้เสริมนั่นก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีนะทุกคนสำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่ยังไม่รู้ว่าวิธีการสมัคร Uber ยังไงนะทุกคนก็ เข้าไปดูในคลิปมีปุ๊กมีหลายคลิปเลยที่ทำเกี่ยวกับ Uber และสำหรับใครที่สนใจอยากสมัคร Uber เตรียมตัวไว้พร้อมเป็นอีกทางรอดหนึ่งก็สมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะทุกคนสำหรับใครที่มีคำถามก็ทักมาถามกันได้เหมือนเดิมนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ